เด็กหญิงน้ำมนต์ให้อาหารแพะ จ้า โอ้ นั่น ป้อนป้อน ไอ้ตัวนี้ด้วยเนี่ย
ไปได้ไหม
ฮะ
ปื้มดูรถด้วยรถ
เพิ่มมา ช่วยพี่
เออปื้มให้ตัวเล็กมั่ง
ไหนเนี่ยตอนนั้นยังไม่ได้กินเลยดู
เออ นี่มันยืนมองอยู่เนี่ยปื้มนี่ ตัวเนี้ย
ดูตัวนี้น่าเกลียดมาก
<laughs> มันกำลังเคี้ยว ให้ดีๆ นี่ดูตัวเล็กมายืนเศร้า เอาตัวนี้ทำไมเศร้าเนี่ย
แม่ดูดิ
<laughs> อย่าแกล้งมัน ให้ดีๆ ให้ดีๆ
แม่ดูมันทำปากดิ
<laughs> ให้มันดีๆ น้ำมนต์
ดูมันทำปากดิ
น้ำมนต์อย่าไปแกล้งมัน
น่าเกลียดอ่ะ
หมดแล้วเหรอ
แล้ว
เออ
ไปข้างบนกัน
ดูตัวนี้ก็มารอดิ หมดแล้วจ้า หมดแล้ว
ไปข้างบนกัน
เออ ไปที่อื่นต่อ
ไปข้างบน
ไปละ ไปละ ตัวมายืน